กำลังจะพาเด็กๆไปลงทะเล ไปลงทะเลกัน อันนี้แม่นแม่นหมู่บ้านที่ว่ามาพักมาเช่า กำลังสิไปทะเลกัน
ว่ารถเพิ่นเด้อ
ทะเลอ่า ทะเลแถวพัทยา หมู่บ้านหมู่บ้านแถวนี้ก็เงียบเงียบสงบดี หมู่บ้านแถวนี้ เงียบเงียบ เด็กน้อยก็เฮฮาสนุกสนานเด็กน้อยก็ได้ กำลังมา
บ่เห็นเลยจ้ะ
สาวลาวพาเที่ยวเด้อมื้อนี้เด้อ พามาเที่ยวแถวพัทยา มาครอบครัวใหญ่
ไอ้เกียรฝากเงินเนี่ย
ในเฮือนลอกได้อยู่ติ
เก็บเปิดเปิด Wi-Fi ดูเก็บ บ่เห็นของเล่นได้เก็บเปิดเนาะ
แล้วว่าลอกกับมันลอก
ไอ้เกียรเปิดให้เราดูของเอาของข่อยคือเสื่อมบ่ได้
โอ
หัวเอ้ยหัวเอ้ย
้ <laughs> เด็กน้อย
เอ้ยบ่ยังจะสึกหัวไปตู้เด้อ
โอ้ยไปถึกรถค่ะเจ้านะลูก
เฮ้ยระวังถึกรถน้องโพดบุรินอย่างฉัน
พอแล้วเฟิร์สพอแล้วบ่เฮ็ดจั่งซั้นลูก
เปิดแล้ว
ไปหลายผู้หลายคนมาครอบครัวใหญ่ หมู่บ้านเขตนี้ก็ เป็นหมู่บ้านเงียบๆมีคน เพิ่นเพิ่นแบ่งให้คนเช่าแด่ คนเช่าที่ว่าผู้ใดเขาเจ้ามาเล่นทะลงทะเลจั่งซี้นะ คนมาเล่นทะเลบ่จั่งซี้นะ เขาเจ้าก็มาเช่า เป็นอาทิตย์เป็นมื้อเป็นรายวัน ว่ากันไป บ้านเขาเจ้าก็สวยสวย ย่างไปนำกัน ทะเลอยู่ทางหน้านี่ กะโอ้ยบ่ได้ขากล้องมาอีกละ
ไล่ยูทูบ
เบิ่งนำกันเนาะ บ่สั่นปานใดติ ถ้าว่าภาพมันสั่นมันหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าภาพสั่นก็ได้ ลืมขากล้องอีกแล้ว โอ้มื้อนี้บรรยากาศเย็นดีขนาด อู้น้ำกำลังขึ้นเลย เด็กๆตื้นตันตื้นตื้นตันใจดีหลายเด็กๆก็ได้ กำลังสร้างก็มีบ้านก็ได้ พาคุณแม่มาเที่ยวพา พี่น้องมาเที่ยว พี่น้องมาจากลาว เขาเจ้าก็ เป็นครั้งแรกเนาะของเด็กๆก็ได้ เกียรติฟ้าไปเบิ่งหลานแม่เกียรติฟ้าไปเบิ่งแม่หัน ย่างลึบๆลงไปพุ่นหัน น้ำกำลังขึ้นพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำน้ำกัน ย่างไปน้ำกันนี่แหละ บ้านบ้านหลังนี้เขาเจ้าประกาศขายบ้านหลังนี้ สามห้องนอนสามห้องน้ำ เจ้าประกาศขาย อยู่แถวพัทยา พัทยาสัตหีบ แม่คุณแม่คุณแม่ โอ้น้ำกำลังขึ้นเลย น้ำกำลังขึ้นพี่น้อง
เบิ่งเขาดีเด้อ
เด็กหลายค่ะเด็กๆหลายขนาดเบิ่งเด็กๆเด้อ โอ้ยน้ำสวยเนาะสวยเนาะ พายุเข้าช่วงนี้พายุเข้า เออช่วงนี้พายุเข้า ไปไปไป อาจจะสะท้อนแสงได้เนาะ อาจจะสะท้อนแสง ว้าวน้ำน่ะวู้ วู้ ไปเศร้าสัตว์ไปเศร้าสัตว์มา
ลุงลุงไปเช้าไป ฝาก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 
โอ้เด็กๆเตรียมพร้อมแล้วเด็กๆฮะถอดเสื้อลูกถอดเสื้อไอ้บ้าถอดเสื้อไอ้บ้าถอดเสื้อ
เสื้อบ่แม่
เด็กๆเตรียมพร้อมเด็กๆก็ได้ ถอดเสื้อลูก อาจจะมีเสียงดังเด้อ โอ้เด็กๆ โอ้ เด็กๆ เด็กๆมัวหลายลูกบ่อาบบ่ลูก
มาเล่นน้ำแล้วกันมาเล่น
มาเล่นมาเที่ยวนะเล่นน้ำน้ำกันเด้อว้าว โอ้ขึ้นขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแรง โอ้ ขึ้นแรงขนาด อึนนิ่งลงให้ไหมลูก เอาไปโทรศัพท์ไปไว้ไปลูกไว้ เด็กๆเด็กๆกำลังไป โอ้ บ่าวน้อยบ่าวน้อยบ่าวน้อยสาวลุง โอ้ ต้องลงไหนต้องลงไหน โอ้พายุกำลังเข้า เดี๋ยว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  โอ้มวนมวนเห็นพี่เห็นน้องดีอ่าดีใจเขากระปลื้มใจพี่น้องเอ้ยปลื้มใจปลื้มใจ ปลื้มใจ โอ้ลูกชายกำลังลงไปพุ่น ลูกชายกำลังลงไป น้องเฟิร์ส อย่าไปก้างหลายเด้ออย่าไปก้างหลายลูก ถ่ายคลิปแล้วจังหน่อยจังสิลงไป อู้ขึ้นแหงขึ้นแหง เพราะว่าคนแถวนี้เขาเจ้าบอกว่า อ่า พายุกำลังเข้าแล้วก็เลยอ่า อ่า อันเรือประมงเขาเพิ่นบ่ออก โอ้ยเด็กๆดีใจแฮง เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง เด็กๆดีใจหลาย ขึ้นแฮงดีมื้อนี้ ขึ้นแฮงดีขึ้นแฮงดี ทางหน้าเพิ่นก็มีอ่ะกลุ่มท่องเที่ยวคือกัน อ๋อ <laughs> บรรยากาศดีดี <laughs> เด็กๆม่วนหลาย โอ้ ไปลูกลงเล่นไหม ลงเล่นลงเล่นลูก ลง ใส่ได้อยู่บ่ลูก ว่า ไปแม่ลงแม่ลูกลงแม่ผู้ลงแม่ลูก ไปแม่ไปหาเบาเกียรติไว้ลูกไว้ ใส่ได้อยู่บ่ลูกใส่ได้บ่ คุณแม่ก็ลงละคุณแม่ก็ได้คุณแม่ก็อยากลง เอ้ย โอ้ โอ้ ขึ้นขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแรง โอ้ขึ้นแรงนะเนี่ย โอ้ขึ้น ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังเด็กๆไปโต้ขึ้นอยู่บน โอ้ ไม่ผิดหวังเลย เด็กๆไปโต้ขึ้นกัน แม่ลงไปแม่แม่ ลงไปเลย ไปทำไมแม่ลงไปเล่นน้ำไหม ซูมเข้า ม่วนม่วน แล้วก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวลงไปลงเล่นน้ำก่อน เดี๋ยวไปลงเล่นน้ำก่อน โอ้เด็กๆเด็กๆม่วนหลายเด็กๆม่วนแฮง